I'm a big, big girl in a big, big world.
โอ
เป็น้ ปูตัวใหญ่มาก
ปูดองปูดอง
อันนี้เป็นของที่ร้าน
สุดยอดครับ
นี่นะคะ ตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะ พี่ทิพย์สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะวันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์
ใช่ครับ
เรื่องของ
เรื่องที่ผมเคยประสบมาเป็นเรื่องจริงนะครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าดีกว่า นะ เนาะวันนี้นะคะก็คือที่ที่เราได้มาที่เนี่ยเพราะเพราะใครนะคะพี่เน
เพราะพี่เชน
พี่เชนนะคะ เป็นพี่เชนเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
ใช่ครับ
เจ้าของแบรนด์ Clitoria Secret นะคะ ก็คือแบรนด์ที่ที่หนูอะจำได้ไหมที่หนูเคยรีวิวยาแชมพูไปจำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ พี่
ที่ที่ว่าที่ให้สาที่ใช้อะ
ใช่ใช่ครับผม
ก็คือวันนี้นะคะ พี่เชนนะคะ หรือเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร
เป็นเจ้าของ
เป็นสปอนเซอร์ เป็นสปอนเซอร์อ่าเป็นสปอนเซอร์
และเป็นและเป็นสปอนเซอร์อาหารมื้อนี้
ใช่นะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ของ
ให้พวกเรา
Clitoria Secret นะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ยาสระผมนะคะ
ใช่ครับผม
ที่เป็นอ่า
ไปปังปัง
ยังไงก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญพี่เชนดีกว่าเชิญพี่เชนเข้ามาคุยกับพวกเราดีกว่านะสองคนมันเหงาค่ะพี่เชน
เชิญเชิญพี่เชนเข้ามาดีกว่า ใช่ครับ
รบกวนค่ะ
เราสองคนขออนุญาตถอดแมสนะครับแต่ให้พี่ให้พี่เชนใส่แมสนะครับผม
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ อ่า
ครับผม
เดี๋ยวทางร้านเปิดเพลงมาบอกเลยกันได้นะ
ครับผมให้พี่เชนแนะนำตัวได้เลยครับ
ทางร้านเปิดเพลงอะไร
เอ็กถอยครับ เอ็กถอยกล้อง
ถอยอีกถอยกล้องอีกนะคะ โอเค วันนี้นะคะเรามีพี่เชนนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Clitoria Secret เป็นเจ้าของแบรนด์ยาสระผมที่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะที่เคยส่งให้หนูใช้จำได้
ครับผมสวัสดี
ใช้ดีมากนะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องทั้งสองด้วยนะครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
นะครับ แฟนๆ เอฟ ซี ของน้องเนเงินและครูเบียร์นะครับ
ค่ะ
ขอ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 อนุญาตแนะนำตัวก่อน
อ่า โอ
นะ
ครับผม
เคค่ะ
ครับผม สวัสดีครั้งครับ ผมบอสเชนนะครับ เจ้าของแบรนด์แชมพู Clitoria Secret ครับผม
ใช่
เบื่อคัน เบื่อรังแค เบื่อปัญหาผมร่วงนะครับ คิดถึงเรานะครับผม Clitoria Secret ครับ ตอนนี้ยอดขายปังมากๆ
โอ้ โอ
โอ้โ
ครับ
้
หสุดยอดเลย
แต่ที่หนูที่เคยส่งให้หนูใช้ไงใช่ใช่ใช้ดีใช้ดี
ใช่ใช่เคยเคยส่งให้ให้ครูเบียร์ใช้
แล้วก็เป็นเกียรติมากที่แบบโอ้ได้
ยินดีครับ
ได้
ยินดีน่าทานไหม
ที่มาโอ้น่าทานมากค่ะ
น่าทานมากเลยครับ
โอ้ร้านเนี้ยน่าทานมาก
นี่ครับ กั้งกั้งแก้วดองโอ้โหนะแล้วปูไข่ดองนะฮะ
โอ้ ใช
ว่าเดี๋ยวมาทานกันเนอะ
่ ได้ค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับ
อ่า
เนื่องจากว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่ได้เจอตัวจริง
อ๋อ
ๆ เลยนะฮะดีรู้สึกดีใจมากๆนะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับปกติเห็นได้ในโซเชียลนะครับผมขอบคุณครับปกติเห็นได้ในโซเชียลแล้วก็ไม่แปลกใจเลยทำไม
ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี เยอะทำไมคนติดตามเยอะเป็นเป็นคนที่กันเองมากนะครับ
อืม
อืม
น้องทั้งสองกันเองมากแล้วก็เอ่อรู้สึกคุยแล้วรู้สึกได้เลยว่าเป็นคนจริงใจนะฮะน่ารักมากๆเลยในคุยกันสนุกสนานเลย
ขอบคุณค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะ ไม่เคยไลฟ์กับโอ้โหเนี่ย
ได้ไหม อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ซุปตาขนาดนี้บอกตรงนะครับ
โอ้
ผมมือใหม่มากๆเลย
โอ
<laughs> นี่สั่นไปหมดแล้วเนี่ยครับ
้
<laughs> นะฮะก็เอ่อเป็นไงบ้างครับคุณเบียร์ที่ที่ได้ให้ ให้ได้ได้ได้ลองใช้แล้วหรือยังครับให้
อ๋อ คือเคยลองลองใช้แล้วที่ที่หนูเคยรีวิวใน TikTok เลยนะยาโฉมตัวนี้นะคะคือ
อืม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 
ใช้ดีใช้ดีค่ะพี่จอยก็ชอบพี่จอยบอกเดี๋ยวถ้าไปอ่ะ
โอ้ ดีใจจัง
เห็นว่าเขาพี่เขาจะเลี้ยงข้าวเหรอไปก็ขอขอกลับมาใช้หน่อยนะอย่าง
ครับ อ๋
แล้ว
เงี้ยนะขอใช้หน่อย
อครับครับ
แล้ว
อย่างเงี้ย
ดีใจมากดีใจมากๆครับ
แล้วรู้ไหมทำไมที่หมดเร็ว
ทำไมคะ
พี่นี่เลยขโมย
หนูว่าแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ต้องขโมยเดี๋ยวส่งให้ใช้อีก
พี่เนต้องพี่เนต้องจ่ายตังค์นะคะรอบนี้พี่เนต้องจ่ายตังค์นะคะเพราะว่า
<laughs> อืม
เนอะนะจ่ายตังค์เองนะรอบนี้นะ
ไม
ถูกถูกใจตัวไหนครับครูเบียร์ถูกใจ
่
เป็นทรีทเมนต์
ตัวไหนทรีทเมนต์ใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ยที่คือหนูอย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนที่ทำงานแล้วต้องไม่รู้ว่าจะรีดใดอะไร
มันมัน
อืม
บ้างเจอแสง
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
อ๋อครับมัน
แต่ว่าพอพี่บอกเอ้ยอยากลองส่งให้ใช้ดูใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าหนูก็เลยเอาไปลองใช้
อืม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 
คือมันก่อนก่อนก่อนที่จะสระผมหนูมันแข็งที่หนูไปสเปรย์อ่ะหนูก็เอาทรีทเมนต์มาลองก่อนลองเสร็จแล้วหนูค่อยสระแล้วก็มาทรีทเมนต์ต่อคือผมอ่ะกลับคืนมาสภาพดีมากผมไม่เสียด้วยใช้ดีมาก
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ ยิ่งผมทำสีผมดัดนี่เข้าเลย
ใช่ ถูกต้อง
วันนั้น
นะครับ
ค่ะ
ไง
อ่ะเดี๋ยว
ที่พี่เป่าเป่าผมให้อ่ะเออ
ใช่ใช่จำได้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 
อ๋อ เนี่ยเขาน่ารักจริงๆนะนี่ผมเพิ่งจะเจอวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกปกติก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ก็ขออนุญาตนะสัมภาษณ์นิดนึงไหนๆมาเจอกันแล้วขออนุญาตทำความรู้จักมากขึ้นหน่อย
อ่าโอเค
ครับผม
พอดีว่าพี่เองเนี่ยก็เป็นคนที่ที่เล่นกีฬาเหมือนกันนะครับแล้วก็ทราบมาว่าเนเงินเนี่ยก็เป็นอดีตนักมวย
อ่า
ครับผม
ยังซ้อมอยู่ไหมฮะปัจจุบันนี้
ไม่ครับตอนนี้ผมหยุดแล้วครับเนื่องจากผม
อยู่แล้วอืม
เจ็บขาครับก็เลยขาเป็นเจ็บเป็นเรื้อรังก็คือต้องหยุดครับประมาณสองปีแล้วครับ
อ๋ออ๋อเหรอครับ หยุดมาสองปีแล้วคือคือไม่ได้ซ้อมอะไรแล้วเนอะไม่ไม่มีแล้วใช่ไหมแต่ไม่ลืมนะวิชาไม่ลืมแน่นอน
ครับผม ครับ ครับก็คือ ไม่ลืมครับผมแต่ก็คือ
เออเดี๋ยวขอ
ยังอยากออกกำลังกายแล้วแต่ช่วงนี้งานมันเยอะก็คือไม่ได้ออกไม่ได้ฟิตเนสเลย
ครับ เออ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 แต่ตัวจริงนี่เขาเท่จริงๆนะขออนุญาตแฟนคลับนะครับนี่ครับฟิตจริงๆกล้ามนี่ขนาดไม่ได้ออกนะกล้ามเนื้อเขาแน่นมากเลยนะเนี่ยคือเป็นคน
มัวเลย
firm อะนะฮะก็แล้วเป็นยังไงบ้างตอนขอขอถามหน่อยเถอะแบบพี่ว่ากีฬาทุกอย่างเนี่ยมันมันมันก็ไม่ง่ายเนอะแต่ว่าโดยเฉพาะมวยเนี่ยพี่ว่าพี่ให้เต็งหนึ่งเลยในเรื่องความฟิตอะ
ใช่ครับผม ครับผม
สมัยนั้นนี่ฟิตมากเลยไหม
ครับผมแชมป์ร้อยห้าปอนด์ลุมพินีครับผม
โอ้โหสุดยอดนี่ฝีมือฝีมือฝีมือเดี๋ยวพี่ไปติดตามมีมี
ครับ
อ๋อ
ผลงานเก่าๆให้ดูไหม
มีครับมีใน YouTube เลย
อ๋อเหรอโอ้โหดีเลย
ขออนุญาตแทรกนิดนึงมี เอฟ ซี บอกปักหมุดแชมพูให้หน่อยค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
ปักหมุดให้หน่อยค่ะตอนนี้คือเขาอยากเขาอยากได้แล้ว
ครับผม
มี เอฟ ซี บอกขอปักหมุดให้หน่อยค่ะพี่เน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังปักไม่ได้
ทำไมคะ
เราต้องขอโปรเขาก่อน
ขอโปรก่อนเหรอหนูว่าถ้า
อ๋อเอางี้
คือมันต้องปักไปไปด้วยดีกว่าปักไปด้วยดีกว่า
ฝากไว้ก่อนอ่าเดี๋ยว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 
โอเค
เดี๋ยวมันจะ
จัดให้เดี๋ยว
ได้
ล่าช้า
จัดให้โอ้โหนี้
ครับนี
แต่จัดโปร่ให้ใช่ไหมคะ
ในเงินครูเบียร์มาขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้แน่นอน
อ่าปักปักพี่เนปักให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวปักให้
นะฮะแล้วระหว่างนี้ขออนุญาตหน่อยครูเบียร์สัมภาษณ์ครูเบียร์บ้าง
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับก็จริงๆแล้วผมว่าทุกคนก็รู้จัก เนาะรู้จักทั้งสองคนนี้อยู่แล้วเนอะว่าเป็นเป็นใครมาจากไหนทำอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
สั้นๆครับคำถามฮะ
ค่ะ
ทำไมตัวจริงน่ารักได้ขนาดนี้ครับเนี่ย
โอ
อัน้นี้นี่อย่าอย่า
โอ้ย
อย่าอย่าต่อยผมนะ อันนี้หยอกเล่นนะฮะแต่น่ารักมากน่ารักมากตัวจริงครับต้องอันนี้นี่พูดจากใจเลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่าขอบคุณค่
ครับผม
อันนี้ไม่มีสคริปต์นะในจอนอกจอนี้ผมอึ้งเลยผมเขาเขาเขาออร่าเขาออกจริงๆนะฮะ
ะ อ่า โอ้ขอบคุณนะคะ
แล้วนี่ก็เท่มากนี่พูดจริงผมอิจฉาคุณมากเลยพี่ลดน้ำหนักบ้างนะ
อืม อืม
อืม
แต่ไม่ถึงร้อยห้าปอนด์นะ
ตอนนี้คือยังไม่บอกราคาแต่บอกว่าถามสอบถามราคาแล้ว
นี
อุบไว้ก่อนได้ไหม่
เอฟ ซีอุบไว้ก่อนได้ไหมคะ
อุบไว้ก่อนนิดนึงอุบไว้ก่อน
แต่ราคาคือปังมากถูกมากคือ
ปังปังปังครับมาแล้ว
คือหนู อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยโทรขอแต่ว่าเรามาต้องมาขอต่อหน้านะคะมา
อ้าวยินดีครับยินดีเลย
มาถึงแล้วขอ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 ดีกว่าอย่างเงี้ย
ขอมาครับผมบอสเชน
นี่
เนาะ
ใจดีนี่ในตัวแทนเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วครับบอกบอสเชนใจดีบอสเชนใจดีเขาว่าอย่างนั้นนะ
นะคะ ใช่
ขออนุญาตนะครับนิดนึงนะ
อ่ะ
นี่หน้าผมนะ
อ่าใจัดีมากใจดีจริงๆใจดี
สวัสดีคร บ ครับผมสวัสดีครับ
ยังไม่
ตั้งแต่
เมื่อกี้
ขึ้นครับ
อยู่บนรถแล้วกินอะไรไหมหิวไหมลงมากินข้าวก่อนนะโอ้
อ่าเฟิร์ม
ชื่อ
โห
เลอะเทอะนิดนึงหน้าผม
ชื่ออะไรนะ
ฝากหมดหรือยังครับ
ยังไม่ปัก
พี่เนต้องเอาที่หนูส่งให้พี่เนเสียคะในไลน์
ฮะ
พี่หนูส่งให้พี่เนในไลน์แล้วค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ ใช่ปะ
นี่ครับอาหารนะครับมีโอกาส
ใช่ค่ะ อ่า
คุยครับคุยกัน
มาทานกันนะครับ
เดี๋ยวหนูปักครูหนูไม่ได้เขินนะคะเมื่อกี้แค่หยอกพี่เนนะคะหยอกขอโทษนะคะที่หยอกแรงเกินไป
นี่ อืมไม่เป็นไรครับ
นะคะ
โอเคนะ
เอฟ ซี ค่ะบ้านแพนด้านะคะกลับขึ้นมาก่อนนะคะกลับขึ้นมาก่อนนะคะรถไฟตีกลับขึ้นมาก่อนนะคะตอนนี้
ขึ้นยัง ปักขึ้นแล้วนะครับ
อ่ะปักปักขึ้นแล้วนะคะปักหมุดเลย
หมุกขึ้นแล้ว
ปักหรือยัง
นู่น
โอเคปักแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวให้บอสเล่าต่อดีกว่านะ
นี่ ก็อย่างนี้พอสังเขปเนอะเพราะพี่ว่ามั่นใจอยู่แล้วว่าทุกคนรู้จักเราเราสองคนดีมากๆเลยวันนี้นะเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยขออนุญาตขออนุญาตเลยนะครับทุกคนครับคือผมเองเนี่ยเอ่อเป็นคนชอบฟังรายการ
ค่ะ อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
The Shock มากเลย
อ่ะเดี๋ยวช็อก
ผมชอบ The Shock มากๆเลยนะที่เราจั่วหัวไปในโพสต์นะของเนเงินนะ
ใช่ใช่
อืม
คือ
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.